ก็เล่นด้วยกันนั่นแหละ
ก็ ออกจากสตาร์แล้วนะครับโฟแกเล็กซี่ไปสตาร์ต่อ
พอดีมันบอกว่าพอดีมีคนเขาจ้างจ้างเล่น พุ่งกระผับ
ยังพูดไม่จบเลยคู่มืออื่น
อ่ะพูดซะ
สองพัน เราจ้างไอ้นั่นเล่น มันก็ถูก
จ้างจริงๆเลยเหรอ
จริง ก็คือคงได้แบ่งกันนั่นแหละ ก็ไปไปนั่งทานกันที่ว่าตัวนี้นะ <laughs> ที่ว่าตัวนี้โอ้ตัวนี้
ทำไมไม่เล่นเอง
เจ๊ตอนที่ผมทำ ทำอะไรวะ
เมื่อวานเนี่ยมันถูกนะตา ไม่ได้เล่น
ใช่
มันจะมาพบกับเพราะเรามาเราหัวเรายังเป็นเป็นอยู่ พอไปเนี่ยมันเริ่มจะเหมือนมันสับละเมื่อกี้เนี่ยมันเมื่อกี้มันสามขามันตรงกันเปี้ยเลยใช่ไหม
อืม
มันก็เปลี่ยนเลย แล้วก็ มันแดงแล้วก็มาน้ำเงินแดงแล้วน้ำเงินมามาเต็มมามาสามขาตรงกันละ
อ่า
มันเป็นมันก็เปลี่ยนโอ้โหตอนนี้นะมันออกจริงๆด้วยมันเปลี่ยนจริงๆด้วยซึ่งจริงๆมันอยากจะเป็นยังไงก็ได้
<laughs> ใช่
เพราะมันอยู่ที่ไพ่สำรับนั้นแหละใช่ไหมมันทำมันยังไง
ใช่
ไม่มีทางพลาดมันรู้อยู่แล้วว่าจะต้องจะต้องออกยังไงเพียงแต่ว่าจำนวนเงินน่ะไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าคนมันลงน้อยลงมากเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม ตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ที่ตั้งจะเสร็จเสร็จแล้วแต่มันก็ไม่ถึงแล้วเดี๋ยวเขาอ้อมขึ้น รถเขาเขาต้องส่ง อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นร้านอาหารเนาะ ร้านกาแฟประมาณนั้น ทีแรกผมนึกว่าจะทำแบบอลังการหรูหรา
ถ้ามันไม่ให้ใส่หมวกไม่อยู่นะ
อ๋อ ใส่ข้างหลังมันกันได้อยู่มั้ง
โดนตลอด
<laughs> อยากไปเดินเกนติ้งไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยลงไปกันแล้ว ถ้าอยู่ นี่ฝากกระเป๋าออกจากสตาร์ครับจะเดินไปเจนติ้งอ่ะ ดูบรรยากาศ สตาร์
ไม่ขาดลาบก็ไม่เอาไม่ถือว่าจับก็จับ
อืม น้ำอ้อย <laughs>
เอาที่ก่อสร้าง
เราเดินอ้อม
สูบซีเมนต์ขึ้นไปนะ
ใช่ ตอนนี้เขาก็ ก็มีน้ำทับทิมขายครับ
แต่เล็กซี่เสาร์อาทิตย์ก็ก็พันสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
พันหก พันหกร้อยห้าสิบ
เข้า
เนี่ยเซเว่น <laughs> ลงรถ
ที่อยู่ไหน
ฮะ นี่ตึกเนี้ย เฮ้ย ผมไม่ดูทางขวาเนี่ย ผมดูแต่ด้านซ้ายผมลืม เอ้า รถมันเลี้ยวขวา ฮะ ใช่ เข้ารูนี้ได้เลย ผมไม่รู้ได้ รถ รถบรรทุกรถรับจ้างทางนี้ครับ ส้ม ตอนนี้ผมมาด้านด่านนะครับ
อ๋อเนี่ยเดินถึงปากด่านเลยไม่ต้องใช้รถเลยเนาะ
ใช่ ก็มาดูบรรยากาศก่อนนะครับ เพราะว่า จะเข้าไปข่าวนะครับ เมื่อก่อนนี้ ฝั่งตรงข้ามคือไดมอนด์นะที่เกิดไฟไหม้ที่เขาล้อมสังกะสี เนี่ยไม่น่าเชื่อไฟข้ามสะพานมาไหม้ฝั่งรีสอร์ท ฝั่งรีสอร์ทก็โดนไอ้นี่โดนผลพวงไปหน่อยหนึ่งยัง อืม
อ๋อเราจำได้แล้วที่มันมีสะพานข้ามมาใช่ไหม
ใช่ไฟมันมันข้ามสะพานมาไหม้ฝั่งรีสอร์ทนี่ก็ไหม้นะ เหลือไอ้เนี่ย
นี่ที่เข้าทางเข้าใช่ไหม
ไอ้นี่ยังผลพลอยได้
นี่ทางเข้าป่ะ
<laughs> เอ้ย เขาให้เข้าด้านโน้นนี่ ตรงนี้ก็เข้าได้หวะ ไม่ไม่ไม่ดูก่อน ปอยเปต ก่อนเดินทางกลับมาครับ <laughs> รอบนี้ก็ขอสัญญา <laughs> อีกนาน <laughs> อีกนานกี่วันก็ไม่รู้ครับ อันนี้
นานใช่ไหม
ฝน พูดพูดเผื่อไปฝนเพิ่งหยุดตกครับกำลังจะออกไปหน้าด่านเพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับ
เนี่ยมันยังอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย
ตอนนี้ อ่า ที่มนลองดับดับเครื่องแล้วเปิดใหม่ ลองดู ใช่ อันนี้ครับ จะ bye bye สายลม อ่ะ ระวังมอไซค์ อุ๊ยอุ้ยรองเท้าผมลื่นนี่หว่ากับเพื่อนนี้
ระวังระวังทางไอ้ลื่นๆเหยียบสีขาว
ใช่ ตอนนั้นที่ส่งส่งมาใช่ไหม
ใช่
ไม่น่าเชื่อไอ้นั่นน็อก
ฝนตกจะไปปิดเพราะว่าผ้าเปียกอ่ะนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจอะไรพวกนี้ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเลยอ่ะเขาเลย
ล้มน็อกเฉยเลย อืม เดี๋ยวนะตอนนี้เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งเดินทันอยู่นะ ถ้าจะไปดู
ไม่ work
อืมไม่ work ไม่ไม่ขึ้นเหมือนกันเหรอ
น่าเบื่อมาก
กลับครับ
อะไรวะ
อ๋อจ็อบอ๋อไม่ครับ
หมายความว่าไง
น้องเขาจะจ็อบทางด่วนไหม รับจ็อบ นี่ขาขึ้นนี่ถ้าจะออก
หมายความว่า
จ็อบทางด่วนสองร้อย
กับทางด่วน
ฮอลิเดย์นี่ไหมพาสปอร์ต
อ๋อ
เราก็เดินไปรอเลย ข้างล่าง อันนี้ออกจากด่านมาวันฝนตก วันฝนตกแล้วครับ <laughs> จะให้ดูบรรยากาศ
ของผมจะผมไม่รับผมไม่เอานะ
อืม อืม
อะไรก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาพูดแล้วก็บอกว่าผมไม่ไม่ชอบ ตังดีกว่า
<laughs>
ผมไม่ต้องทำต้องทำความสะอาดกันมโหฬารเลย ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยทำเงินอย่างเดียว
นี่น้ำน้ำขึ้นเยอะอยู่นะ
มันก็ยังอยู่ได้เนาะต้นข้าวโพด
โอ้ไอ้จามจุรีอันเนี้ยกามปู ใช่ เรียกไม่เหมือนกันสำสา
จริงไหมมันมีตัวข้าง ลัง รู้จักไหม
รู้จักสมัยก่อนบ้านผมจะเลี้ยงข้าง
เอาเหรอ
เขาไปทำสี
ทำสีแล้วก็ไปซื้อไปสนีย์
แต่ซื้อกันโคตรถูกถูกเลย กระสอบละเจ็ดบาทจำได้เลย เป็นเด็ก ซื้อเหมากัน พ่อค้าก็เอาเปรียบอย่างเดียว เดินออกนอกด่าน ฝั่งโน้นไม่มีฝนมาฝั่งเราฝนเจ้ย แล้วทำยังไง
ออกขวาไงไปขวาอย่างเดียว
ไปนั่งสถานีรถไฟเลยเหรอพี่มนต์
ไปเลยไปจองที่นั่งก่อน มันจะพี่คนเยอะเหรอ
เอา
จริงเหรอ ของไปกองไว้ก่อนเดี๋ยว
เอากองไว้กองบนรถไฟไว้ก่อน <laughs> ก็บอก
ไปมาขวาดิ มาขวาดิบอกให้ไปขวาเออไปซ้ายอย่างเดียว มาจากคนที่ขับรถเลยซ้ายเร็ว ขวาอย่างเดียวเร็ว วิ่งขวามาอย่างเดียวเร็ว ขวาไปขวาอย่างเดียวไปขวาอย่างเดียว
รถไฟสายด่วน
ทำงานละ
ฮะ
ทำงานเรียบร้อย
มาฝั่งเราทำเงี้ย
เดี๋ยวผมจะกลับไปขอบคุณมากนะครับ ไปครับผมไปนะ
อืม
ตรงนี้มันติดไปมากเลยตรงแบงก์กสิกรจำได้ ใจดี
ใช่
โอ้เดียวกัน
ผลไม้
มามาได้มายังเห็นยัน
อันนี้เดินทางเข้ามาที่สถานี รถไฟฮะ เอ้ารถไฟมาแล้วเหรอพี่
ก็เขาบอกให้รีบมาจองที่
เอ้ามันมาเร็วแท้
หรือว่ามันมีคนเยอะ
เหรอ
วันเสาร์คนเยอะเหรอ
เมื่อก่อนนี้มันผมเคยมามันต้องมารอตอนซื้อตั๋วกว่ามันจะมา โอ้ย ถ้า ถ้าพี่ไม่พูดนี่ยังจะเดินไป ห้างอยู่เนี่ย เสร็จเสร็จเสร็จ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ของวางแล้วไม่เฝ้าได้เหรอ ของวางแล้วไม่เฝ้าได้เหรอ
เอ่อของของอย่างของพี่เขาไม่เฝ้าก็ได้วางร่มวาง นี่ไว้ก็คือได้
ข้างหลังดังใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปไปซื้อตั๋วก่อน ผมผมไม่รู้เขาขายตั๋วหรือยัง
จองจองที่นั่งเลย
เอาเอาบัตรคนแก่คนชราไหม
ไม่เอาไม่เอา ยี่สิบบาทก็เป็นไร มีไหม
นี่ยังไม่ขายด้วยมั้ง
เอา
ยังไม่ขายยังไม่ขายตัวครับพี่น้อง
อีกอีกแปดนาที
ไม่รู้เดี๋ยวผมไปวางกระเป๋าไว้ก่อน ครับเดี๋ยวไปวางกระเป๋าก่อน ทางไหนไม่แดดพี่
ยังไม่เปิดครับ
พี่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่ไม่โดนแดด
ฝั่งที่เรามา
ฝั่งเรามา เราจะโดน
จะโดนแดด ก็เรานั่งขวา
โดนโอ้ใช่ใช่ใช่ตอนเย็น
เรานั่งซ้าย
เราต้องนั่งซ้าย
ก็คือเหมือน
เออพี่เขาบอกนั่งซ้ายนี่ไงเขามาจองกัน จองจอง อ่ะเราขึ้นโบจี้นี่อ่ะ
มันรู้เลย
เอาสุดท้ายเลย <laughs> เอาสุดท้ายเออผมจะลงพญาไทคงเอาเอาเอาตู้นี้ดีกว่า เนาะ พี่เดี๋ยวเดินเจอกันครับ ตามสบาย โอ้ย
รุ่นละ
อ่า เดี๋ยวเอาตังใกล้ๆพัดลม
ใช้พัดลมหมดแล้ว
พัดลมเขายังไม่เปิดให้ อันนี้อันนี้ได้แล้วครับ นี่เขาจองไว้หมดเลยเดี๋ยวตรงนี้ที่ไม่จอง อันนี้ก็จองอันนี้ยังไม่จอง
นี่ไง
อันนี้จองขวดน้ำ นู่น
ไปฝั่งนู้นนี่ไง นี่
อันนี้ยังไม่จอง
ทำให้เราแดดก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ค่อยทนได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาอย่างนี้
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ บ้านคลองลึกครับ เตรียมตัวเดินทางโกโฮม กลับบ้านวันนี้ชมบรรยากาศทางรถไฟ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับว่าแต่ละสถานี บรรยากาศหน้านี้สวยนะครับเพราะว่าเป็นฤดูฝนครับข้าวเขียว ข้าวเขียวจะจีวลีเต็มทุ่ง <laughs> นี่ก็ดูอันนี้รถรถไฟใกล้ออกแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวรูป
โอเควันนี้ก็เดินมาชมดูบรรยากาศนะครับ ที่ตลาดใกล้ๆตลาดลงเกลือ ให้มีโอกาสจะ
ซื้อลองกองไหม
เข้าใหม่ไหมคะ
ลองกองขายโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้โลละเจ็ดสิบค่ะ เป็นถุงก็มีนะคะ
โลเจ็ดสิบเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
หวานค่ะ เอาไหมคะ
เอ่อสุมาลีขายไงครับ
อันนั้นกล่องละร้อยค่ะ
อ๋อนั่นกล่อง
อ่าอันนั้นกล่องละร้อยใช่ไหม
หวานไหม
อ๋อโลโลละร้อย
หวานค่ะ
เอาไม่ใช่โลสิบหยิดเหรอ
นั่นแหละค่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้อันนี้โอนจ่ายไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเงินสดมีไหมล่ะเอาที่ผมนี่
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
อยู่ไหนวะ
เอานี่ด้วยไหม
อืมไม่เอาพอละ อันนี้มันจะกินยาก
อ๋อมันมีเปลือกเนาะ
อืม
เอ้าเขาทำอะไรวะเนี่ย จะโอนตังค์
โอเค ว้าว
เอ๊ะ
น้องครับ หมดกระเป๋าแล้วนะเอาฝากไว้ฝั่งโน้นหลายหมื่นเลย น้องน้อง ให้น้องไปเอาครับ ให้น้องเป็นคนไปเก็บเอา <laughs>
กินกาแฟไหมมีเวลา
ทันไหม กาแฟร้านทางนี้เหรอ ถ้าเมซอนก็ไกลไป
ไม่เอาไม่
อืม มาโอเค
ไม่เอาแล้วแบงค์ร้อยสุดท้ายแล้วพอแล้ว
ที่ผมมีถ้าจะเอา อุ๊ยมีให้กู้อีกพันหนึ่งนะ
แล้วจ่ายเลยดีกว่าแล้วแล้วจ่ายเลยดีกว่า
<laughs> เพิ่งนึกได้ <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เห็นมีอ่าเมซอน
ไม่ไม่เป็นไรอเมซอนอยู่ตึกสตาร์พาเลซ กับอยู่ในตลาดก็มี อืม ต้องแรงต้องแรงต้องแรง เงาะ
ถ้ามีน้ำดื่มไหม
อ๋อซื้อบนรถขวดสิบบาท
เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวมีคนขายเต็ม
โอเคครับออกจากสถานีบ้านคลองลึกแล้วรถไฟกลับกรุงเทพ เฮ้ยระวังข้อศอกข้อศอกข้อศอกหัวเราเอง <laughs> หัวเราเองหัวเราเอง แคบมากตรงนี้ เดี๋ยวครับดู บรรยากาศฝนตกนะครับเนี่ย นี่ไงนี่ก็ฝากรถมอไซค์ พวกไปทำงานฝั่งโน้นเนี่ยมาฝากมอไซค์ จักรยานสิบบาทเนี่ย ก็ได้เยอะเยอะอยู่นะเป็นร้อยๆอ่ะ นี่ก่อน สตาร์พาเลซครับ
ข้างในก็
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเข้าไปไหม
เคยเข้า ก็นั่งรถ คาสิโนเมื่อก่อนเราก็ออกมานั่งรอรถก็มานั่งเล่นกัน ก็รถออกตรงนั้น นะ สถานีรถไฟสมัยก่อนรถบรรทุกเข้าช่องนี้งอยาวติดนะดูบรรยากาศครับ ไม่มีอะไรน่าดูเลย สถานีรถไฟอรัญญประเทศครับสถานีที่สองต่อมา โอ้คนขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
เอาเหรอ
สามสี่สิบเลย
เอาเหรอแล้วก็มีคนขอนั่งสิ
อืม ขึ้นเมื่อกี้ตรงกลางนั่นแหละ
ถ้าคนขอนั่งเขาไปนั่งฝั่งโน้นนะ
อืม
มีโอกาสนั่งตรงก็นั่งมันก็ดีด้วยนะ
อรัญญประเทศนะมันบรรยากาศจะดีหน่อยเพราะว่า ฝนลงพี่น้องเอ๋ย ใช่
ครั้งแล้วมาเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
นานนะหลังโควิดเปิดนะ บ้านคลองลึกครับตรงนี้ บ้านคลองลึก อรัญญประเทศครับ สถานีตรงนี้คือวัฒนานครนะครับ สถานีลายทาง ของ การเดินทาง กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ วัฒนานคร เตรียมนะครับไฟเขียว เตรียมไล่จะให้ออก เดินทัวร์เดินทัวร์เดินทัวร์ ให้ชมบรรยากาศสถานีรถไฟ โอ้ทางนี้ว่างเยอะเว้ย <laughs> ทางนี้ว่างเยอะเว้ย นอนตีลังกาได้เลยอ่ะ ทางนี้ว่างหลาย <laughs> สุดแล้วนี่หว่า เหรอ <laughs> ว่างเยอะจังเลย อันนั้นก็ไว้ให้พระสงฆ์นั่งครับ <laughs> ประชาชนพลเมืองเดินครับ โอบานามันเซ โอมานามันเซ
จะไปทางนู้นนะไปไป ครับผม
ขอบคุณครับ ต้องเดินข้างหน้าอีกไหมเนี่ย อ้าวไปทั้งหลาย ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่ามันไม่ดีกว่า